วันนี้
วัน
มา อาจารย์จ้า
ไม่ใช่วันนี้จะไปอุดรนี่เหรอ ถ่ายให้
ใช่
อาหนามถ่ายให้
เอาวิถียูทูบเบอร์ว่าไง
วันนี้มา ช้ายายา
ถ่ายผิดด้านต้องหันเข้าหน้าตัวเอง
วันนี้มาช้ายายาครับ
ไปทำอะไรพัทยาครับ
วิถียูทูบเบอร์จบแค่นี้ใช่ไหมครับบ๊ายบายจบจบบ๊ายบายปิดกล้องด้วยปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง แม่ว่าใครดูจากกล้องนี้คงเวียนหัว
อ้วกแน่นอน
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เล่นใจก่อน เอาเปิดร้านหรือยังเนี่ยเปิดร้านหรือยัง
ค่อยๆไป ขายของเหรอครับ
อะไรนะ
อ๋อเปิดร้านเปิดร้าน
ถามว่าอะไรนะ เอาไอติมครับ เอาเปิดร้านหน่อย
เปิดร้านแล้วครับขายอะไรครับ
ต้องถามว่าอะไร
ก็อะไรดีครับ
เอาไอติมครับ
ก็อะไรดีครับ
ทางไหนไอติมครับ
ซื้ออะไรดีครับ
พ่อดูตรงนี้
เอาตรงนี้ด้วย
อ๋อขายตรงนี้อ่ะ
พ่ออะไรดีครับ
เอาไอติมที่หนึ่งครับ ทำไอติม ไหนไอติม
อุ้ยโอ้โหโคกอีกอ่ะ พ่อค้าไหวไหม
เตอร์เฉาะหัวเนี่ย
ร้านข้าวเปียกชื่อก็บอกอยู่ว่าขายข้าวเปียก
ใช่มาอุดรก็ต้องมากินอีกหนึ่งเมนูที่มาอุดรต้องมากินคือข้าวเปียก
น้ำแข็ง ไป น้ำ
ข้าวเปียกก็คือก๋วยจั๊บเวียดนามสำหรับคนกรุงเทพ
ที่พี่เกลือเคยทำแล้ว
ใช่ข้าวเปียกนะฮะร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ของอุดรชื่อร้านข้าวเปียกเลย <laughs> ดังมากจุดเด่นก็คือมีข้าวเปียกมีแกงเส้นซึ่งคนกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่รู้จักแกงเส้นแกงเส้นมันก็คือวุ้นเส้น
แกงเส้นคือเหมือนเป็นวุ้นเส้น
แล้วก็มีอย่างนี้หมูยอ
เราสั่งมาแล้วเดี๋ยวมาให้ดู
ซึ่งเราสั่งมาแล้วเดี๋ยวได้ดูนะฮะแล้วก็มีโจ๊กซึ่งพอกินไปเรื่อยมันจะมีการ mix กันเกิดขึ้นแกงเส้นโจ๊กข้าวเปียก
ถ่ายน้องนำได้หน่อย
โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยแกงเส้นข้าวเปียกสามารถสั่งผสมกันได้เลย
ขับ
ค่อยบอก
แล้วก็จะมีเนี่ยไข่กระทะก็เป็นของที่
ถ่ายน้องนำได้หน่อย
เขาบอกถ่ายนำหน่อยอ่ะไหนนำจะพูดอะไรอ่ะนำกินอะไรอยู่ครับนำกินอะไรอยู่ครับ
ร้าน เอา นำวันนี้นำก็จะมาลองกิน น้ำต้ม
นำกินอะไรอยู่ครับ น้ำอะไรครับ อ้าวให้แม่ถ่ายแล้วยังไงต่อ โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวโชว์เปรี้ยวโชว์โอ้โห
โอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวโชว์เปรี้ยวโชว์
อันนี้คือพ่อแอบสั่งมาตอนไหนไม่รู้
กับพ่อ <laughs> พ่ออยากกินมาม่า เป็นเมนูตอนเด็กๆที่พ่อชอบกิน
น้องหนำเปรี้ยวโอ้เปรี้ยวโชว์เปรี้ยวโชว์โอ้กินน้ำอะไรครับ
เรียก ยำห้อง
น้ำคมน้ำคม มาเดี๋ยวรอดูแกงเส้นแกงเส้นกำลังมา
ใช่ นี่
นี่นะฮะ
อันนี้ของใคร
นี่ของแม่นะฮะ
อันนี้ของ
อันนี้ของน้องรามนะฮะอันนี้โจ๊กแกงเส้นของน้องรามพอบอกเป็นโจ๊กแกงเส้นเขาก็จะมีโจ๊กแล้วก็ใส่แกงเส้นมาข้างล่างตรงกลาง
ฮัลโหล โอเค ใช่ ผสมกัน
รามเป่าก่อนนะครับอันนี้ของแม่ก็คือเป็นแกงเส้นล้วนๆข้างล่างเป็นวุ้นเส้นเดี๋ยวคีบให้ดูก่อนนะคะ
ใช่
จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอเค
ชะชะชะ
นี่ เป็นสำหรับเมนูลดความอ้วนได้อย่างดีอร่อยด้วยอร่อยไม่อร่อยขอให้ดูที่น้องหนำนะฮะ หน้าตาน้องหนำคือจริงจังมาก ยิ้มหน่อย วันนี้ฮะเนื่องจากเรากลับมาอุดรก็กิจกรรมที่เราจะทำทุกปีคือเราจะมาตรวจฟันเพราะว่าพี่สาว
ป้าเป็นหมอฟัน
ป้าราเป็นหมอฟันนะฮะฉะนั้นเราก็จะมาตรวจฟันที่นี่นะฮะทันตกรรมบ้านรักฟันใครอยู่อุดรมาอุดหนุนได้
อยู่ตรงไหนคะขอ
ก็คือ
location ค่ะ
ปากซอยกำนัน
ซอยกำนัน
นะฮะมานี่ก็เห็นมีรูปกัวช่มนี่เห็นไหมรูปพ่อนี่พ่ออยู่นี่นะ
โตโน่ถ่ายกับพี่เบิร์ต
พ่อถ่ายกับพี่เบิร์ตอยู่ตรงนี้วันนี้น้องรามก็จะมาดูแลช่องปาก
มา
ดูซิว่าหลานหมอฟันนั้นเขาจะกลัวการดูแลรักษาช่องปากไหม
น้องเคยมาแล้วนี่
เคยมาแล้วและไม่เคยกลัวด้วยนะ
อ่ะ
มา นี่
นี่
ดูสิ
โอ้ เอาลูกโป่งมาแล้วนะ
หุยโอ้
อ่ะพี่โป่งก่อนให้ก่อนเลย
โอ้โห รับลูกโป่ง
ได้รางวัลก่อนเลยค่ะไหนโกส้มดูฟันน้องหนำที่สวยไหม
นี่ โกส้มพอโกส้มแต่งตัวเป็นหมอเดี๋ยวนี้มันเริ่มรู้แล้วนะฮะ
โกส้มที่เล่นด้วยกันเมื่อคืนนะเนี่ยขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับยัง
อ่ะนั่งลง
มาทีนี้มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอา
มันจะเอาอย่างเดียวเลยมัน
มามีนอนกอด
ไม่ยอมตรวจอ้าวแม่นอนด้วยนอนเอานอนแม่นอนด้วย
แหมตั้งแต่พูดเป็นนี่พูดชัดแล้วมั้ง
เอาแม่นอนด้วยแม่นอนด้วย
แม่ช่วยด้วย
แม่ช่วยด้วย
โอเคคืออะไรวะแม่ช่วยด้วย
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
หนามหนามน้อง
นะฮะ อาการเด็กตรวจฟันก็จะทุลักทุเลประมาณนี้นะฮะ เฮ้
โอ้น้องหนำน้องหนำ
โอ้โหเสียงดังมาก
คนเก่งคนเก่ง เขินเลยเนี่ย คนดีคนดี
ตอนต้นกัดจะโชว์ว่าอุ๊ยรามไม่กลัวเลยแต่เพราะว่าตอนนี้
พ่อ
โอ้
โอเคโอเค
ไหน
พ่อ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เห็นไหม
สภาพเป็นผีเลย
สภาพ
เสร็จแล้ว
ไปล้างมือไปล้างมือไปพ่อพา
ไม่
ไม่
เอาบอกย่าสิ
เลยร้องแล้ว
ได้อะไรมา
ได้อะไร
ได้อะไรมา
ได้อะไร
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่นี้
อร่อยไหม อร่อยไหมอุ้ยหอมจังเลยปากหอมหอมหูหอมมากขอดมปากขอดมปากหน่อย
โอ้ ไหนให้พ่อดมปากสิ
ขอดม
ห้าดิ โอ้ยปากหอมคือจริงๆการตรวจฟันมันจะเป็นอย่างนี้แหละเด็กทุกคนก็จะกลัวหมอฟันแต่ว่าไม่ต้องห่วงโกส้มของเราเนี่ยเป็นหมอฟันเฉพาะด้านเกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะฉะนั้นจะมีเทคนิคในการปราบเด็กมากมาย
มากเลย
ใช่ไหมคือ ไปจนถึงขั้นจับมัดเลยก็มีนะฮะแต่ว่าเด็กทุกคนก็จะสุขภาพฟันดีไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะลูกเราจะแบบร้องไห้หรือเปล่าฉะนั้นร้องชัวร์ไม่ต้องกลัวครับพ่อแม่ก็ต้องทำใจว่าลูกร้องอยู่แล้วแต่มันไม่ได้อันตรายสุดท้ายมันก็จะมาอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะสภาพ
นี่ไงดูเลย
โอ้โหอมโฟรายไป เป็นไงบ้างหนำ
อร่อยไหมยอย
ใหญ่ไหม
ยอย
ใหญ่โอ้หมดสภาพดูแลรักษาฟันกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวพ่อไปทำฟันก่อนบ๊ายบาย
พ่อไปวันนี้ทำอะไรครับ วันนี้ยังไงครับน้องราม เอาไม่อธิบายเหรอยูทูบเบอร์ รามอธิบายด้วยสิ วันนี้อะไร วันนี้พ่อทำฟันใช่ไหม
ในขณะที่แม่ทำฟัน โอ้โหนี่คือลูกที่พลัดพรากแม่กำลังโดนทรมาน
ตอนพ่อทำเป็นไหม
ตอนพ่อทำไม่เป็นไร
พ่อทำไปเลย
นี่คืออะไรนี่คือกลัวแม่ทรมาน ไม่อยากให้แม่โดนอย่างนี้เหรอ โอ้โห โอ้ กลัวแม่เจ็บ ด้วยความกตัญญูต้องมาร้องไห้ที่หน้าตักแม่ รางวัลนักแสดงนำชายสาขาดราม่าปีนี้ ได้แก่ซีนแม่ขูดหินปูน จากเด็กชายรามเชี่ยววงกุล กล้องซูมเข้าไป ที่เห็นน้ำตาของเด็กคนนี้ ช่างน่าสงสารยิ่งนักดราม่า ดราม่ามาก
ร้องไห้ทำไม
สะเทือนใจสะเทือนใจเห็นแม่ทำฟันสะเทือนใจ เอางี้งั้นรามทำต่อ เอาไหม
เอาไหม
รามทำแทนแม่
เอาสายป่าน
เอาไหม ไม่เอาแล้วร้องไห้ทำไมตายแล้วดราม่ามาก
บายบาย
น้อง
เสร็จแล้วครับ
ดราม่ามาก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye เลย bye bye ไม่เหลือเยื่อใยเลย
หมอน
bye bye โกส้มแบบเลิก
มา
นับญาติกันตั้งแต่วันนี้เลยอย่างนี้เลย
บายบาย
สวัสดีโกส้มบ๊ายบายพี่ผิงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ผิงยัง
สวัสดีครับมาอีกไหมครับ มาอีกไหมครับไม่โอ้โห รักการทำฟันมากนะฮะ ฉะนั้นเด็กๆทุกคนนะฮะที่มาตรวจฟันจะมีอาการร้องไห้เป็นปกติพ่อแม่ไม่ต้องกดดันมากถ้าพ่อแม่เครียดมากลูกเครียดไปด้วยนะฮะฉะนั้นทำให้เป็นเรื่องสนุกๆไว้ชิลๆนะครับเพราะคุณหมอก็มีวิธีการที่จะต้องดูแลช่องปากน้องๆอยู่แล้วฉะนั้นถ้าพ่อแม่ยิ่งเครียดหรือพ่อแม่ไปกดดันหมอก็ยิ่งทำให้หมอเนี่ยทำงานยากขึ้นนะจ๊ะก็หวังว่าเป็นการเตรียมใจการทำฟันเนี่ยไม่ได้เตรียมใจเฉพาะลูกเตรียมใจพ่อแม่ด้วยเพราะพ่อแม่บางคนก็กลัวหมอฟัน
เราต้องฝากด้วยเพราะว่าอย่างเราลูกเล็กอย่างเงี้ย
ใช่
สำคัญมากต้องแปรงฟันให้ลูกเช้าเย็น
ได
เริ่มตั้ง้แต่มีฟันซี่แรกตั้งแต่ฟันซี่แรกนะคะ
ใช่
ยาสีฟันต้องมีฟลูออไรด์และต้องแปรงให้ลูกอย่างสม่ำเสมอ
ใช่
ร้องช่างมันมัดเลยแล้วก็แปรง
ต้องร้อง ก็ทำอย่างนี้ร้องก็ต้องแปรง
ดีกว่ามาร้องไห้ตอนอุดฟันนะจ๊ะ
อุดฟันไม่อาจจะถอนฟันด้วยนะจ๊ะฉะนั้นก็ฝากเด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพช่องปากนะจ๊ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใหญ่จากวอกวอกและนี่บ้านรักฟันคลินิกบ้านรักฟันนะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ